1.3 แนวทางปฏิบัติการวาดรูปร่าง มาทำความรู้จักความหมายของรูปร่างกันก่อน รูปร่างหมายถึงเส้นมาปิดล้อมที่ว่างทำให้เกิดการแบ่งพื้นที่ภายในและพื้นที่ภายนอก พื้นที่ที่ถูกแบ่งออกจึงเกิดมิติทางความกว้างและมิติความยาวตามลักษณะเส้นรอบรูปที่ล้อมที่ว่าง ประเภทของรูปร่าง รูปร่างเป็นการปรากฏของพื้นที่ในลักษณะทิศทางใดก็ได้ ในมิติความกว้างและความยาว สามารถเกิดรูปร่างขึ้นได้มากมาย เพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจ จึงได้แบ่งรูปร่างออกเป็น 3 ประเภท คือ รูปร่างธรรมชาติ รูปร่างเรขาคณิต และรูปร่างอิสระ ในการเริ่มวาดเส้นอย่างสถาปนิกมุ่งเน้นไปที่การวาดเส้นรูปร่างเรขาคณิต ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญ รวมถึงสามารถนำไปประยุกต์สู่การวาดรูปร่างที่มีความซับซ้อนทั้งวัตถุสิ่งของตลอดจนงานสถาปัตยกรรมได้ครับ เรามาฝึกวาดรูปร่าง โดยเริ่มจากวาดรูปสี่เหลี่ยม จับดินสอหรือปากกาวาดเส้นตรงในแนวนอน จากนั้นวาดเส้นตรงแนวตั้งออกจากจุดเริ่มต้นของเส้นที่ 1 วาดเส้นตรงแนวนอนออกจากปลายเส้นที่ 2 โดยมีทิศทางเดียวกับเส้นที่ 1 วาดเส้นตรงแนวตั้งจากปลายเส้น 1 ลงมา บรรจบที่ปลายเส้นที่ 3 เราจะได้รูปปร่างสี่เหลี่ยมมา 1 รูป ข้อสังเกตการวาดสี่เหลี่ยมนี้เกิดจากการลากเส้นทีละเส้น และมุมของสี่เหลี่ยมปรากฏปลายเส้นที่ตัดเกินกัน เพราะรูปร่างสำหรับงานออกแบบมักจะมีความชัดเจน และเส้นที่ตัดกันกลับสร้างความสนุกและจินตนาการในการมอง การวาดรูปสามเหลี่ยม ใช้ดินสอหรือปากกาวาดรูปสี่เหลี่ยม โดยมีความกว้างและความยาวตามสัดส่วนของรูปสามเหลี่ยม ให้กำหนดจุดยอดของสามเหลี่ยม จากนั้นลากเส้นเฉียงจากจุดยอดลงมาที่มุมฐานสามเหลี่ยม ข้อสังเกตการวาดสามเหลี่ยมนี้เกิดจากรูปร่างสี่เหลี่ยมก่อน ปลายเส้นยังคงตัดเกินกัน เป็นสไตล์หนึ่งของลายเส้นอย่างสถาปนิกครับ การวาดรูปวงกลม ใช้ดินสอ หรือปากกา วาดรูปสี่เหลี่ยมโดยมีความกว้าง และความยาวตามสัดส่วนของรูปวงกลม ให้กำหนดเส้นแบ่งกึ่งกลางสี่เหลี่ยมทั้งแนวกว้างและแนวยาว จากนั้นลากเส้นโค้งสัมผัสกึ่งกลางของรูปสี่เหลี่ยมทั้ง 4 จุด และให้มาบรรจบที่จุดเริ่มต้น เราจะได้รูปร่างวงกลม ข้อสังเกตวิธีนี้เป็นการสร้างขอบเขตที่เกิดจากรูปร่างสี่เหลี่ยมทำให้สามารถควบคุมส่วนโค้งของวงกลมได้ครับ ตัวอย่างการนำไปใช้วาดรูปร่างที่มีความซับซ้อน การวาดรูปร่างขวดใส่น้ำ จากการวิเคราะห์ภาพตันแบบให้อยู่ในรูปร่างอย่างง่ายพบว่า ภาพขวดน้ำประกอบขึ้นจากรูปร่าง3ส่วน ได้แก่ ขวดรูปสี่เหลี่ยมและรูปวงกลม คอขวดรูปสี่เหลี่ยม และฝาขวดรูปสี่เหลี่ยม เริ่มทำการวาดด้วยการร่างรูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูปแบบในตำแหน่ง ขวด คอขวด และฝา เพื่อใช้เป็นโครงภาพทั้งหมด ใช้ร่างเส้น และร่างรูปวงกลมบริเวณขอบและมุมของขวด จากนั้นวาดเส้นเพื่อแสดงรายละเอียดและผิวสัมผัส ตัวอย่างภาพโคมไฟจากการวิเคราะห์ภาพต้นแบบให้อยู่ในรูปร่างอย่างง่าย โดยพบว่าภาพโคมไฟประกอบขึ้นจากรูปร่าง3ส่วน ได้แก่ตัวโคมรูปสี่เหลี่ยม ก้านโคมรูปสี่เหลี่ยม และฐานโคมรูปวงกลม เมื่อวิเคราะห์ภาพรวมได้แล้วจึงเริ่มร่างรูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูปแบบในตำแหน่งโคม ก้านโคม และฐานโคม จากนั้นร่างเส้นภายในรูปสี่เหลี่ยมเพื่อปรับสัดส่วนให้สัมพันธ์กับภาพต้นแบบตัวโคม รวมถึงร่างเส้นวงกลมขึ้นภายในรูปสี่เหลี่ยมบริเวณฐานโคม มาถึงขั้นตอนสุดท้ายใช้เส้นตั้ง เส้นโค้ง และเส้นเฉียง แสดงรายละเอียดและผิวสัมผัส ตัวอย่างภาพดินสอ จากการวิเคราะห์ภาพต้นแบบให้อยู่ในรูปร่างอย่างง่ายพบว่าภาพดินสอประกอบขึ้นจากรูปร่าง3ส่วนได้แก่ ปลายดินสอรูปสี่เหลี่ยม ด้ามดินสอรูปสี่เหลี่ยม และก้นดินสอรูปครึ่งวงกลม เริ่มร่างรูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูปแบบในตำแหน่งปลายดินสอ ด้ามดินสอและก้นดินสอ เพื่อใช้เป็นโครงภาพทั้งหมด จากนั้นวาดเส้นรายละเอียดของรูปร่างในแต่ละส่วน เมื่อได้รูปร่างครบทุกส่วนจึงวาดเส้นเฉียงและเส้นนอนแสดงรายละเอียดและผิวสัมผัส ตัวอย่างภาพบอลลูน จากการวิเคราะห์ภาพต้นแบบให้อยู่ในรูปร่างอย่างง่าย พบว่าภาพบอลลูนประกอบขึ้นจากรูปร่าง3ส่วนได้แก่ ลูกบอลลูนรูปวงกลมและรูปวงรี เชือกรูปสามเหลี่ยม และกระเช้ารูปสี่เหลี่ยม เมื่อวิเคราะห์ถึงองค์ประกอบทั้งหมด เริ่มร่างรูปบอลลูนด้วยรูปสี่เหลี่ยม วงกลม วงรี และสามเหลี่ยม ในตำแหน่งลูกบอลลูน เชือก และกระเช้า ตามลำดับ เมื่อได้โครงรูปร่างทั้งหมดจึงเริ่มลงรายละเอียดภายใน โดยวาดเส้นโค้งแบ่งภายในลูกบอลลูน และองค์ประกอบย่อยอื่นๆ จากนั้นใส่เส้นแต่ละชนิดแสดงรายละเอียดผิวสัมผัสของวัสดุเบื้องต้น ตัวอย่างภาพบอลลูน จากการวิเคราะห์ภาพต้นแบบให้อยู่ในรูปร่างอย่างง่าย พบว่าภาพบอลลูนประกอบขึ้นจากรูปร่าง3ส่วนได้แก่ ลูกบอลลูนรูปวงกลมและรูปวงรี เชือกรูปสามเหลี่ยม และกระเช้ารูปสี่เหลี่ยม เมื่อวิเคราะห์ถึงองค์ประกอบทั้งหมด เริ่มร่างรูปบอลลูนด้วยรูปสี่เหลี่ยม วงกลม วงรี และสามเหลี่ยม ในตำแหน่งลูกบอลลูน เชือก และกระเช้า ตามลำดับ เมื่อได้โครงรูปร่างทั้งหมดจึงเริ่มลงรายละเอียดภายใน โดยวาดเส้นโค้งแบ่งภายในลูกบอลลูน และองค์ประกอบย่อยอื่นๆ จากนั้นใส่เส้นแต่ละชนิดแสดงรายละเอียดผิวสัมผัสของวัสดุเบื้องต้น โดยใช้เส้นโค้งคว่ำ โค้งหงาย และเส้นตัววัดสั้น ตัวอย่างภาพอาคาร2ชั้น พิจารณาภาพอาคารให้อยู่ในรูปร่างอย่างง่าย โดยตัวอาคารเป็นลักษณะรูปสี่เหลี่ยม และองค์ประกอบภายในเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีขนาดและทิศทางแตกต่างกัน จากนั้นวาดรูปตัวอาคารด้วยรูปสี่เหลี่ยม ภาพวาดรูปสี่เหลี่ยมแทนแต่ละองค์ประกอบที่อยู่ภายในอาคารให้ครบตามตัวอย่าง ถึงตอนนี้เป็นอันเสร็จของการวาดรูปร่างอาคาร ส่วนผู้วาดต้องการลงรายละเอียดมากขึ้น อยากให้ลองใส่เงาในแต่ละองค์ประกอบเพื่อให้รูปร่างเกิดมิติความลึกตามภาพตัวอย่างได้เลยครับ ตัวอย่างภาพตึกสูงกันบ้าง ลักษณะอาคารเป็นอาคารสูงที่มีองค์ประกอบซับซ้อน การเริ่มต้นวาดยังคงพิจารณาภาพรวมของอาคารให้อยู่ในรูปร่างอย่างง่าย โดยเริ่มจากองค์ประกอบหลักไปสู่องค์ประกอบย่อยภายในอาคาร แนวทางในการวาดมีขั้นตอนดังนี้ ลำดับแรกวาดสี่เหลี่ยมขององค์ประกอบหลักทั้งส่วนฐาน ส่วนกลาง และส่วนยอดของตึก ขั้นตอนต่อมาวาดรูปสี่เหลี่ยมขององค์ประกอบภายในแต่ละตำแหน่งที่อยู่ภายในองค์ประกอบหลักแต่ละส่วน จากนั้นใส่เส้นผิวสัมผัสเพื่อเน้นรูปร่างส่วนที่เป็นผนังทึบของอาคาร มาถึงขั้นตอนสุดท้าย การใส่เงาในแต่ละองค์ประกอบเพื่อให้รูปร่างเกิดมิติความลึกตามภาพตัวอย่างได้เลยครับ จากตัวอย่างการวาดรูปร่างวัตถุสิ่งของขนาดเล็กไปจนถึงอาคารขนาดใหญ่ที่มีความซับซ้อน จะเห็นได้ว่าใช้พื้นฐานการวาดในลักษณะเดียวกัน โดยเริ่มจากการวิเคราะห์องค์ประกอบวัตถุ การสร้างรูปร่างขององค์ประกอบหลักด้วยรูปร่างอย่างง่าย การใส่รายละเอียดภายในและการสร้างลวดลายพื้นผิวสัมผัสให้กับวัตถุ ขั้นตอนทั้งหมดนี้สามารถสร้างสรรค์รูปร่างได้อย่างมากมายตามจินตนาการ ผู้วาดนอกจากต้องมีทักษะการร่างเส้นเพื่อสร้างรูปร่าง และยังต้องอาศัยทักษะการสังเกตเส้นรอบรูปทั้งภาพรวม และองค์ประกอบภายในภาพให้อยู่ในรูปร่างอย่างง่าย เพื่อเป็นกรอบหรือขอบเขตในการวาด สิ่งเหล่านี้จะเป็นพื้นฐานสำคัญที่นำไปสู่การวาดรูปทรงที่เป็นภาพ3มิติในเนื้อหาต่อไป